คอยจักจาในห้องของทั้งพุทธบาทนักปราชญ์สอนสั่งไว้เฮา มีพ้อง ตามทำน้องของบ้านอาจารย์เพิ่นสีแจงเขากระแตงแบบเรื่องเมืองบ้านเมืองเมืองเฮา ตกเดือนสามเขาจึงพากันเต้าบรรทุกโตแข็งขาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราในรายการเบิ่งแยงแดนดินถิ่นกะเลิงนะครับ กับผมนายจิรวิทย์อัมพาวงศ์ครับ และ
ผมนายอิสระกุตศรีนะครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับ เราอยู่ที่ไหนครับ คุณอิสระครับ
เฮาอยู่กันที่ตำบลกุดแหกนะครับ อ่าอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครนะครับผม
ครับ วันนี้เราก็มาลงพื้นที่กันที่ตำบลกุดแฮดนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรครับ คุณอิสระครับ
ครับมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งวิถีชีวิตนะครับ การเป็นอยู่ของอันไทยกะเลิงนะครับ ว่าเป็นจังใดมาจังใดนะครับผมกะไปเบิ่งกันเลยนะครับ
ไปดูกันเลยนะครับผม ตามพวกเรามาเลยนะครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับ พวกเราก็มาถึงบ้านของคุณยายชูศรีมุกดานะครับ ผู้ซึ่งจะให้ความรู้ในเรื่องของชนเผ่ากะเลิงกับพวกเราในวันนี้นะครับ ตามพวกเรามาเลยครับผม
ครับผม
นั่นแล้ว เขาจะบอกอันนั้นแล้วก็ทำเป็นมาก
คุณยายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยายครับ ครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับอ่าเฮือนของคุณยายชูนะครับผมเราก็สิมา ถามนะครับ ประวัติความเป็นมาของไทยกะเลิงเป็นจังไดนะครับเราก็ มาเลยครับผม
นั่งนั่ง
อันคุณยายครับ อันอยากรู้ประวัติความเป็นมาของไทยกะเลิงนะครับ เป็นจังไดมาจังไดนะครับผม
เป็นจังไรมาจากใดไทยก็เรื่องหันมาแต่ใสวะติ
ครับผม
มาแต่มาไทยของแก้วคนมาสองพี่น้องตาสีมุกดาตาจำวงละ ง่ายขึ้นมามาอยู่ มุกดาหารออกจากมุกดาหารก็ง่ายมาอยู่สกล
ครับ
ออกจากสกลแล้วก็ มันมีสองพี่น้อง ผู้หนึ่งแหละที่ตาจับมงล่านั่นแหละ อยู่สกลตาจตาสีมุกดาแล้วง่ายลงมาอยู่บ้านพงงามหมู่หนึ่ง
ครับ
น้องสนายหมู่หนึ่งมาบ้านกุเทศหมู่หนึ่งแต่กี้ความเป็นมาหันเป็นไข่เป็นหนาวเจ็บท้องเจ็บไส้กะ
อ่าครับ
บ่ได้มียกมียาใส่แต่หากไม้
อืมครับ
ครับ
เออ
ผม
ใส่แต่หากไม้ใส่แต่กระถา มีผีแต่กี้
ครับ
อืมมีผีคันว่าพื้น อยาก เสียงท่ายไว้เขาเบิ่งอันนั้นกับ ไปหักไม้ไรย่ามเบิ่งกับว่าผีหันผีนี่เฮ็ดผีให้ผีหน้าเฮ็ดกะ มาผูกแขนมาบ้ากะดีแต่กี้
ครับ
เดี๋ยวนี้บ่บ่ดี มันมีบ่มีผีแล้วเดี๋ยวนี้มีแต่โรค
ครับ
ครับ
ต้องไปโรงพยาบาลเนาะครับคุณยาย
อืม เออต้องไปโรงพยาบาล
ครับผม
เออตะกี้หันใช่แต่หังไม่พ้นทางยาจะจะไปกินก็ดี
ครับ
ไข่ออกห้อนออกร่นก็เซ่ ก้อนขี้กระเดือนมาเซ่น้ำ มาท่าก็ดีตะกี้
ครับ
เออ อันความเป็นมาหันการหาอยู่หากินปูปลาหน้าเหนียวก็บ่ได้อยากได้ตะกี้ เออเดี๋ยวนี้มาโอ้ยอึดปานผู้สั่งอืม
ซื้ออย่างเดียวแล้วครับทุกวันนี้
ซื้ออย่างเดียวแหละเดี๋ยวนี้ฮะ
บ่อึดครับปูปลาหน้าเหนียวอยู่ตลาดนัดครับ
เออ กายว่า
<laughs>
แล้วก็ ที่มาอยู่บ้านเฮานี่ก็ ย้ายมองนั้นย้ายมองนี้ย้ายมองนั้นย้ายมองนี้ จนคู่มือนี่จัง อันมาตั้งวัดอยู่นี่เดี๋ยวนี้ก็เจ้าคุณจันทร์แต่เมืองสกลพุน มาตั้งวัด เดี๋ยวนี้จังได้อยู่เดี๋ยวนี้ บ้านเดียวนี้
ครับ
ครับ
เออ กาเลยถ่าย ถ่ายว่าวัดศรีจันทรารามวัดซื้อวัดนะเจ้าคุณจันทร์แต่สกลพุน มาตั้งพระผ้าตั้ง จังได้เป็นวัดตะกี้ก็บ่มีวัดมีว่าแล้วคำคนตะกี้ คันว่าพื้นเฮ็ดไปสร้างกามีแต่นวาน นวานเดียวบ่ได้จ้างคือกูมือเนี่ย
ครับ
ครับ
อืม อัน ไปมาหาสู่เดียวกะ บ่ได้ซื้อเดียวคือกูมือนี่ไปได้ไปสั่งกับปันเดียวกินแบ่งเดียวกินเป็นข้าวเป็นน้ำเป็นปูเป็นปลาเอาหอมอาหาร แบ่งเดียวกินความเป็นมาอันกูมือนี่โอ้ย ข้าวนี่ก็ได้ซื้อ
<chuckles>
อืม ระเบ้อ
ครับ อันนี้คือคุณยายเฮ็ดหยังครับตอนนี้ครับ
ล่อไผ่สีเข็น
สิเข็นฝ้าย
สีเข็นเห็นเป็นเส้นเป็นเส้นแนวนั้น
เอา เอาไปเฮ็ดหยังครับบัดได้ฝ้าย
ก็มาต่ำแนวนี้แล้วมาท่อเนี่ย
อ๋อ ครับ
อืม
อันนี้นี่เอามาจากไสครับตัวนี้
ปลูกแล้วหว่านแล้วก็ ไป ให้โรงงานเขาดีด ตะกี้หันโอ้ถึงดีดถึงอิ่วแหละ มันบ่มีโรงงานวะเดี๋ยวนี้หัน
ครับ
มันมีโรงงานแล้วบ่ได้ยาก
สบายขนาดนะครับ
ครับ
สบาย ตะกี้หันอิ่วแล้วก็มาดีก็มาเข็น
ครับ
อืม แล้วอันมาเข็นแล้วก็ก็มาเฮ็ดแนวนี้แหละนี่ มาต่ำแนวนี้จังได้นุ่งได้ถือ
ถ่ายอันนี้ยังสิได้เป็นเส้นแบบนั้นแม่นบ่ครับเนี่ย
ยังจะได้เป็นเศษ
อ๋อ
นี่ตัวใหญ่รอนี่
ครับ
ก็เอาเสลาเข็น เฮ็ดเป็นเส้น มันกัน เป็นเส้นออกไปเป็นเส้นออกไป
โอ้มันกระทนเนาะครับยาย
เออกระทนระเบิดแต่กี้
ครับ
พ่อแม่ผ้าเฮ็ด เออ เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดดอกมีแต่ซุ่มใหญ่รุ่นๆนี่แหละเฮ็ด
ครับ
รุ่นหมู่นี้หันบ่ได้เฮ็ดแล้ว อืม
วัยรุ่นนี่เฮ็ดบ่เป็นแล้วเนาะครับแบบนี้
เออ แล้วซ้ำหมู่นั้นซ้ำได้ลูกหมู่นี้เขาเฮ็ดตำหูก็บ่เป็น
จักอิวจักลาแล้ว
อืม บ่จักอิวจักหลาแล้ว
จักไหลแล้ว
มีแต่ซุ่มรุ่นใหญ่นี่แหละเฮ็ด อันนี้ ช่างบ่ถามว่าช่างเอิ้นบ้านกุดแฮดบ้านกุดแฮด เพิ่นมาทำบิดแล มันแห้งมันแรงมันสิสั่งลายแฮดตะเปลงซ้ำอยู่นี่กุดแฮดอันนั้นเห็นแต่นอมันจะงอกอยู่ มันไปลงซับ
อ๋อ กุดแฮดแฮดนี่คือแรดบ่ครับ
แลดแลดแลดนั่นแหละ
อ๋อ
น้องเพียน น้องเพียน
แลดนั่นแหละ แล ก็จังได้เอิ้นบ้านกุดแฮดบ้านกุดแฮด
ครับ
อ่าครับคุณยายเผ่ากะเลิงนี่มีพิธีกรรมหรือความเชื่อหยังบ่ครับ เกี่ยวกับเผ่ากะเลิงนี่ครับ
มี มี
เป็นแนวใดครับผม
นี่คือความเชื่อเจ้าปู่เจ้าตาเจ้ารักบ้าน
ครับ
เจ้ารักบ้านนี้ต้องได้เลี้ยงคู่ปี เจ้ารัก
เลี้ยงนี่เลี้ยงตอนใดครับ
เลี้ยงเดือนสามออกมือสามค่ำเดือนสามออกมือสามค่ำก
อ๋อเดือนสามใหม่สามค่ำ
ครับ
าเพิ่นกะเลี้ยง กา เหล้า สี่ไหไก่สี่โต
ครับ
เต่าแปดโต
เต่าพร้อมบ่ครับ
ครับ
เออเต่าพ่อมาเลี้ยงหาความเชื่อความถือรักบ้าน แล้วก็ ครัวเฮือนนี่เฮาสิมี ห่อข้าวกับเทียนกับเงิน
ครับ
แล้วก็มีไม้ขอด มีหลายคนเฮาก็ขอดไม้อะนะ ขอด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 แล้วก็ไปครอบเพิ่นว่า
ขอดขอดแบบใดครับขอด
ขอตามจำ
ขอด โอ้ยมันบ่มีตอกนะ
อ๋อตอกบ่ครับขอด
ขอดแล้ว เออเอาตอกขอดให้มันงอกมันแงง
เพราะเพราะว่าแถวบ้านผมนี่เคยเห็นเขาเอาแบบใบหญ้าคาแบบนี้นะครับ
เออ
มาขอดปลายมันนะครับ
เออขอดไปนั่นแล้ว
เท่ากับจำนวนสมาชิกของคนในเฮือนเฮาแบบนี้นะครับ
เออ เฮาก็ขอดงัวควายเฮามีจักโตเฮาก็ขอด
อ๋อครับ
แล้วก็เฮากับ
ขอดให้งัวควายพร้อม
อืม อะไรเฮาก็ไปแจ้งเพื่อนว่ามีเท่านั้นมีเท่านี้คนมีเท่านั้นเท่านี้คน
ครับ
แล้วก็บอกเพื่อนให้
ถ้าขอดให้ไก่นี่
รักสมรักษา
เต็มตะกร้าแล้วเนาะ
ความเชื่อถือได้อันนี้ให้รักสมรักษา
ครับ
ครับ
เพื่อนกะ กะคือความเชื่อถืออันนี้ได้
พิธีกรรมนี่เฮ็ดอยู่ไสครับคุณยาย
อยู่ดอนหอ
ดอนหอเป็นศาลเจ้าปู่ตาแบบนี้ป่ะครับ
เออ เป็นศาลเจ้าปู่ตา
อ๋อครับ
กะ กะเชื่ออีหลี หลานใหญ่นี่ไปกรุงเทพไปนำพ่อนำแม่มัน
ครับ
มันละไปหลง หลง หรือว่าลุดมือพ่อแม่ไปหลง
อ๋อ
อ๋อครับ
หลง
เด็กน้อยนี่ป่ะครับ
เอ้ยเด็กน้อยนี่แล้วสักสองปีสามปีนี่แหละ
ครับ
ไปแล้วเขาละโทรมาห้องว่าว่า โอ้ยบักเยี่ยมเสียแล้วค่ะว่าหาที่ได้ก็บ่เห็น ข่อยก็ห้องก็แล้วโอ้ยเจ้าปู่เจ้าตาเอ้ยข่อยว่า
ครับ
เจ้าปู่เจ้าตาเอ้ยแม่แพงสีแพงเมืองเอ้ยเบิ่งหลานผู้ขาดเด้อ
ครับ
ข่อยว่า แล้วเรา พ่อมันพ่นสีลงไปหา พ่นสีลงไปหา หน่อยนึงมันแล้ว ลงไปแล้วมันแล้วมาถานมีสะพานนะ มันแล้วว่าว่าหำเพมาส่งโตมีเถ่ามียังสองคนมันว่า
อืมครับ
เออมีเถ่ามียังสองคนสู จูงแอนแขนอิ่มมาแต่กี้มันปากยังบอกเกียง
ครับ
ครับ
จูงแขนอิ่มมา มันแล้วมานั่งอยู่ในสะพานนะรถพ่อมันพอดีไปฮอดแล้วพ่อมันหับมาจับเนื้อดีขี่เหือขี่ข้าวลานคอย มันลงลงพ่อลงแม่ คอยก็ห้อง เจ้าปู่เจ้าตากับเจ้าที่นี่เฮือน
ครับคุณยายนอกจากการนั่นเข็นฝ้ายตำ
ย่อมย่อมสีธรรมชาติ
หูกตำหยังแล้วเนาะครับคุณยายมีอ่าการเฮ็ดอันอื่นอีกบ่ครับ
นี
วิถีชีวิต
ภูมิ่ปัญญาชาวบ้านนะครับ
เฮ็ดอันอิหยังครับผม
สารแห
สานแหนะครับ
สารแหสารจะดุง
ครับ ครับ
กับบ่ได้ซื้อนั่นได้เพิ่นมีหลาเข็นตะกี้
ครับ เครื่องทำมาหากินนี่แหล้วเนาะครับแม่นบ่
เครื่องทำมาหากิน
ครับ
พวก สารกะยังติ๊บเข่าดงเขิง
อ๋อ
หวดมวยนี่ยังสารอยู่คู่มือนี่ก็ดี
ครับ
ครับเดี๋ยวนี้ก็ยังมี
อืม
พวกนี้เฮ็ด
อยู่ครับ
มีอยู่พวกกลุ่มจักสานเขาเจ้ากะ มีอยู่
ครับ
นี่อันศูนย์หมู่เก้าหันเด็กเขาเจ้ากะเต็มอยู่ศูนย์หมู่เก้าหัน
ครับ
พวกจักสานฮะ
ครับ
เออ เฮ็ดเป็นเบิดความกับเจ้าอันนั้น นกหนูผู้เปียกเขาเจ้าสารกบเขียดแต่เฮ็ดเป็นเบิด
อืม
อืม ย่ามบุญผาเวทมาก
เครื่องทำมาหากินนี่แหละเนาะครับ
เออย่ามบุญผาเวทมากเขาเจ้าก็สารกบสารเขียดสารนกสารหนู เสบุญผาเวท
อ๋อ
อืม เขาเจ้าเฮ็ดเป็นเบิดได้ ทำมาหากินกันตะกี้กับไป เปาะไปโหไปเปาะ หมูผ่าน
ป้อ
ป้องไปป้องหรือเปล่าบ้านเราเอิ้น
ไปอ้อมไปอ้อม
เออไปอ้อมเอา
ไปอ้อม
อ๋อครับ
หักมีมีนาง
ไปป้องเอา
ครับ
นางอันนั้นท่าน โอ้ยอยากคือเพื่อนซานอยากคืออันคือเปเขานี่ แล้วละกลางคืน กลางนางนะ
ครับ
กลางคืนไม่ค่ำ
ไปอ้อมเอาบ่ครับบัดนี้
ตัวนั้นตัวละอ้อมแบบนี้
ไล่บ่ครับบัดนี้
ไล่ไทยไล่ก็ไล่ ไทยไทย ช่วยไทยมียังกะ อ้อมร้อนแหละแบบนี้
ครับ
ครับ
เออ
อันคุมื้อนี้บ่มีแล้ว
บ่มีละ
บ่มีแล้วครับ
มันบ่มีหมูมีห่านแล้วเดี๋ยวนี้
ครับมัน ครับคุณยายครับประเพณีของอั่นไทกะเลิงนี่มีหยังแหน่ครับเฮ็ด
มี ที่สิบสองข้องสิบสี่
ครับ
เดือนสาม บุญกองเข่าเข่าเลี้ยงเจ้าปู
ครับ
เดือนสี่บุญพาเวท เดือนห้าบุญสงกรานต์ เดือนเว้นเดือนหกบุญบังไพ่
ครับ
เออเว้นเดือนเจ็ดเดือนแปดเป็นบุญเข้าพรรษาเข้าบุญคู่เดือนเดือนเก้าบุญเข้าประดับดิน เดือนสิบบุญเข้าสาก
อืม
ครับ
เดือนสิบเอ็ด บุญกฐิน เออบุญออกเดือนสิบเอ็ดบุญออกพรรษาเดือนสิบสองบุญกฐิน
ครับ
เออ ระเบิด
เว้นเดือนเดียวเท่านั้นนะครับ
เว้นเดือนเดียว เอาบุญทุกเดือน ให้กระเรื่องอันนี้ เพิ่นเลยว่ายี่สิบสองข้องสิบสี่มีพี่สังแด ยี่สิบสองข้องสิบสี่ข้องสิบสี่กาฮีดบ้านข้องเมือง กับยี่สิบสองหัน แม่นอัน คำหมากกอกยา ข้องสิบสี่นั่นกาอัน ฮีดบ้านข้องเมืองก็มีเหล่าให้ไก่โต
ครับ
อืม
คุณยายครับ อั่น อ่า ชนเผ่า อั่น ไทกะเลิงนี่มีการแสดงหยังบ่ครับ เป็น
มี
เอกลักษณ์ของ
เออ
ชนเผ่าครับ
เอกลักษณ์ของกะเลิง
ครับ
ครับ
เออ
เป็น
มี มี งานกะเลิงนี้เขาเจ้าก็แสดงงานหยังงานหยังเขาเจ้าก็แสดง
การแสดงนี่เป็นแนวใดครับผม
เป็นแสดงแบบใดครับ
นี่เลี้ยงผีหมอนี่แหละอนุรักษ์
ครับ
ที่สุดเลี้ยงผีหมอ
ครับ
เอออนุรักษ์เผ่ากะเลิงนี่ กัญญาว่าซุมย่ายหัน ไปฮอดเชียงใหม่เชียงราย น้ำแถวมือนี้โอ้ย แล้วสะพัดสะเพิ่นมือนี้ไปเบิด
ครับ
อืม ไปบ้านหน้าว่าหน้าเวอร์มือนี้ไปแสดง
การแสดงนี่เป็นการแสดงแบบไหนครับ มีการรำการอย่างนี้ไหมครับ
เออมีการล่ำ <coughs> ล่ำผีหมอนี่
อ๋อ เป็นการรำผีหมอ
อืมเป็นการล่ำผีหมอ
อ๋อ
เอาจักก่อนได้บ่ครับจัก
จักหน่อยได้ป่ะครับเจนเจนจักหน่อยเนี่ยนะครับ
จักหน่อยได้บ่ครับ เกริ่นเกริ่นจักหน่อยนะครับคุณยาย
<laughs>
อ้าวฟังเด้อ
อ่าฟังฟังฟัง
ฮะ
คอยจักจ้าในห้องของธรรมพุทธบาทนักปราชญ์สอนสั่งไว้เฮาหูแม่นฮีของ ตามทำน้องของบ้านอาจารย์เพื่อนสีแจงเขากระแตงแบบเรื่องเมืองบ้านแม่นเฮียนเฮา ตกเดือนสามเขาจึงพากันเต้าบัดพุกโตแปลงพามถึงวันดียามจบเขาจึงพากันเลี้ยงถึงดึงเจียงสามสี่ของผีอันเคยแต่งเขาแต่งไข่ลงต่างไว้ให้หมอพรมันแอนลำ แฝงทั้งหัวดอกไม้บัดซ้อนไหลแขนคอมีหมอกองหมอแค้มเสร็จล้ำกันเล่นยามกลางเว้นจนว่าคำบ่เลี้ยงหมอเพื่อนปลูกต้นดอกไม้บัดเป็นปุ่มยมเหลืองดอกดาวเรืองจุ๋มจีดอกจำปีลายสั้นกระดันง่าเหลืองเหลืองพวงมาลัยเป็นตรงผ้ากันพรคงนงวงเข่าดอกดวง พวงคนมาแลเยี่ยมมองดูบ่มีเปิดเบิดทางพรเมื่อยแล้ววันโง่โค้งเศร้าใส่ไข่ หลายคนเว้าล้ำไปคนละต่างต่างคนก็ต่างพรสอนใดแม่นบ่คือหน่อยก็ถือเอาเงาพากันใส่ดวงดาบออกผ่าแพร่พระนายไฟผีหน่อยก็ผีผ้าหลินเขาโบกินก็ย่างเอ็มเขาโบกินเอี่ยมทองทะแนมเรียน ให้อิ่มใจ ยายเป็นหวัด
ครับ
อ่าครับคุณยายก็อยากให้เว้าภาษาไทยกะเลิงสู่ฟังเนาะครับ
ภาษาไทยก็เรื่องก็บ่ยากแล้ว
เว้าจั่งใด ครับ
ครับ
กินไป ไปสิเดย เออผัวจะไข่นี่กะผัวจะเคย
ครับ
อ๋อครับ
เออ
เป็นเอ้ยเป็นเอ้ยไปนะครับ
เออ คันว่า เฮ้ยเฮ้อ เอิ้นเดียวกะ
ครับ
เฮ้ยโตเฮ้อเอิ้นเดียวหัน
ครับ
เออไปผู้สั่ง
ไปพี่สัง
เออไปผู้สั่ง
อันว่าไปสิใด
ไปสิใดนี่นะ
ครับ ไปไหนเนาะครับ
ถ้าก็ว่าไปผู้สั่ง
ไปใสเพิ่นเอิ้นว่าไป
อ๋อครับ
เออ
สัง
อ๋อ
ไปผู้สั่งอันนั้น
ครับ
คันคู่มือนี่ละไปใส่เฮ้ย
ก็นึกว่าไปเสย
เออ
<laughs>
กินกินนี่ก็ว่ากิน
<laughs>
กินก็กินคือกันเนาะครับ
กินก็กิน
เออ
กินก็ว่ากินคือกันอ๋อครับ
เออ จักหมากสังแล้วมากล้วยก็ว่ามากล้วยอยู่
<laughs>
มาหงก็ว่ามาหงอยู่
มาหุ่งก็มาหุ่งเนาะ
เท่าหมักมีให้แล้วสิเจ้าว่าเอิ้นขนุน
อ่า
ทุกข่อยว่าเอิ้นหมักมี
ก็
ครับ
ภาษาย่อภาษาหยังกับมักมี่คือกันนี่แหละครับคุณยาย
เออ อ่านของคอยของเต็ม
ครับ
ของคอยว่านะพ่อนะแม่ก็คอย
โอ้ย
ครับคุณย่าครับ เอาเลยเนาะ ครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณย่านะครับ ที่ให้ความรู้พวกผมนะครับ
ขอบคุณคุณยายขอบคุณคุณแม่
จ้า
ขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อลูก
จ้า
น้ำใจเล็กๆน้อยๆครับ
หลานมารบกวนนะครับมื้อนี้
อยู่รอดปลอดภัย
ขอบใจจ้า
หลังจากที่ได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับชนเผ่ากะเลิงกับคุณยายชูศรีมุกดาที่อำเภอกุดบากแล้วนะครับ
With the different three countries and local
ทีนี้ก็มาศึกษาหาความรู้กัน ต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครของเรานะครับ
province. So because of it is birthdays of Festival of Light if you were
ซึ่งใน งานก็คือ งานมูลมัง อีสานปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด ครับผม ซึ่งในงานก็มีการจัดแสดงซุ้ม
activity informations,
ของชนเผ่า
uh, just a little bit.
ต่างๆในจังหวัดสกลนคร มีสินค้าโอท็อปต่างๆมากมาย
Firstly, the performing arts and culture
ทีนี้ครับเราก็ไปดูซุ้มของชนเผ่ากะเลิงกันเลย
exchange activities go on.
ครับ ซึ่งภายในซุ้มของชนเผ่ากะเลิงนะครับ จะมีการแสดงคือการรำ การสาธิตการทอผ้า ซึ่งมีตั้งแต่การเข็นฝ้ายไปจนถึงการทอผ้าเลยครับผม และยังมีขนมพื้นบ้านคือข้าวโป่ง และ นี่คือไฮไลท์ครับ เป็นของเล่นพื้นบ้านครับผม ซึ่งมีชื่อเรียกว่าไม้โถกเถก และมันก็ได้สร้างความสนุกสนานให้กับผู้ที่มารับชมซุ้มชนเผ่ากะเลิงได้มากเลยทีเดียวครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับความรู้เกี่ยวกับชนเผ่ากะเลิงที่เราได้นำเสนอไปในวันนี้ ตอนหน้าจะเป็นความรู้เกี่ยวกับอะไร เราจะไปกันที่ไหนนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ